ลูกเขยมังกรบทที่ 423 ผมไม่สนิทกับเขา คนที่อยู่ในห้องค่อนข้างเยอะดังนั้นหลังจากที่ไปเหวินซั่วเข้าไปข้างในเขาไม่ได้เห็นเฉินเฟิงเป็นคนแรก แต่กวนฉู่อี้ในเวลานี้ก็ตะโกนส่งเสียงดังอีกครั้ง ไอ้สัตว์กะหมาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าจะให้ผมออกไป เสียงงอดขำไม่ได้ของเฉินเฟิงดังขึ้นในห้อง เมื่อได้ยินเสียงนี้สีหน้าอันเฉยเมยของไปเหวินซั่วก็เปลี่ยนเป็นตกใจและรู้สึกใจไม่ดีขึ้นมาทันที แต่กวนฉู่อี้กลับไม่รู้สึกอะไร เขายังคงยิ้มพูดอย่างประหม่า เหอะเหอะไอ้สัตว์กะหมามึงรู้สึกกลัวแล้วสินะ ถ้ามึงกลัวมึงก็ออกมาคุกเข่ากราบงามๆต่อหน้ากูสัก10 ครั้งแล้วให้เมียมึงไปนอนกับกูและคุณชายไปสักคืนหนึ่ง ถ้าเธอทำให้กูกับคุณชายไปมีความสุขได้ กูอาจจะไว้ชีวิตมึงสักครั้ง หุบปาก เสียงอันเหลือทนของไปเหวินซั่วดังลั่นขึ้นจากด้านหลัง เสียงตะโกนอย่างรุนแรงนี้ทำให้ทุกคนในห้องถึงกับสะดุ้งตกใจ ยิ่งไปกว่านั้นกวนชูอี้ที่ได้ยินเสียงนี้ถึงกับตกใจอ้าปากค้างจนคางแทบจะติดพื้น ทำไมต้องให้เราหุบปากด้วย คุณชายไปคุณ กวนชูอี้อดถามไม่ได้แต่ไปเหวินซั่วกลับกัดฟันพูดด้วยความโกรธ บอกว่าให้หุบปากได้ยินไหม กวนชูอี้เงียบไปชั่วขณะแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สีหน้าความกลัวที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของไปเหวินซั่วนั้นไม่อาจปิดบังได้ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้คนในห้องต้องสับสนไปด้วย ทุกคนต่างก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่มาช่วยกวนชูอี้กลับสั่งให้เขาหุบปากแบบนี้ ในขณะที่ทุกคนยังสงสัยอยู่เฉินเฟิงก็ได้ยิ้มพูด คุณชายไปไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ไม่เจอกันตั้งนาน คำพูดสั้นๆที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจอีกครั้ง ทุกคนต่างก็ตกใจอ้าปากค้างราวกับว่ายัดไข่เข้าไปได้หลายฟอง คนที่มีเรื่องกับกวนชูอี้คนนี้รู้จักไปเหวินซั่วด้วยหรือ อะไรกันเนี่ย คุณอยู่นี่ได้ไง ไปเหวินซั่วขมวดคิ้วสายตาจับจ้องไปที่เฉินเฟิง เขาไม่กล้าคิดเลยจริงๆว่าคนที่มีเรื่องกับกวนชูอี้นั้นคือเฉินเฟิง ถ้าเขารู้ว่าเฉินเฟิงอยู่ด้วยต่อให้ตายเขาก็ไม่ยอมมาที่นี่ คนที่เขาไม่อยากเจอที่สุดในตอนนี้ก็คือเฉินเฟิง ผมจะไปไหนต้องรายงานคุณด้วยงั้นเหรอ เฉินเฟิงยิ้มจางๆเขาสามารถเห็นความกลัวจากสีหน้าของไปเหวินซั่วได้ และพ่อของไปเหวินซั่วคงจะเคยเตือนเขาว่าห้ามยุ่งกับเฉินเฟิงอีก เมื่อได้ยินน้ำเสียงเย้ยหยันของเฉินเฟิง ทุกคนในงานถึงกับตะลึง เดิมทีคิดว่าเฉินเฟิงกับไปเหวินซั่วแค่รู้จักกัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองไม่เพียงแต่รู้จักกันเท่านั้นแล้ว ทั้งสองอาจจะเป็นศัตรูกันก็ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ทุกคนต่างก็สูดหายใจเข้าลึกๆ คนที่สามารถเป็นศัตรูและยังกดดันไปเหวินซั่วได้ขนาดนี้ ต้องเป็นคนแบบไหนกันแน่ สีหน้าท่าทางของกวนชูอี้เริ่มกังวล เขาไม่ได้โง่จนตามความคิดของทุกคนไม่ทัน ก่อนหน้านี้เขายังไม่เข้าใจว่าทำไมไปเหวินซั่วถึงสั่งให้เขาหุบปาก แต่ตอนนี้เขาเริ่มกระจ่างแล้ว คนไร้น้ำยาคนนี้เริ่มไม่เหมือนที่คิดไว้แล้วสิ เขาน่าจะเป็นจระเข้ยักษ์ในตำนานมากกว่า เป็นจระเข้ยักษ์ในตำนานที่ต้องกลัวแม้กระทั่งคนอย่างไปเหวินซั่ว ดังที่กวนชูอี้คิดไว้ไม่ผิดไปเหวินซั่วในตอนนี้เริ่มกลัวเฉินเฟิงแล้วจริงๆ แม้ว่าเขาจะเคยพูดอย่างสวยหรูก่อนหน้านี้ แต่เมื่อเจอหน้าเฉินเฟิงเข้าจริงๆเขาก็ต้องผวาเหมือนกัน เพราะตั้งแต่เล็กจนโตเฉินเฟิงเป็นคนแรกที่ทำให้เขาต้องทุกข์ทรมาน และที่สำคัญที่สุดคือปฏิกิริยาของพ่อของเขา ในฐานะผู้ค้าอัญมณีรายใหญ่ที่สุดในเมืองจงไห่ พ่อของเขาเป็นผู้ได้รับตำแหน่งนี้เป็นระยะเวลามากกว่า10 ปี นอกจากสี่ตระกูลใหญ่แล้วไม่มีใครเคยทำให้พ่อของเขากลัวมาก่อน จนกระทั่งได้เจอกับเฉินเฟิง เพราะเฉินเฟิงคนเดียวทำให้พ่อของเขาไม่กล้าปล่อยเขาออกไปไหนและยังกักตัวเขาเป็นเวลา15 วันด้วย ความในแบบนี้ทำให้เขาไม่กล้าคิดไปไกลกว่านี้เลย ไปเหวินซั่วหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณเฉินจะไปไหนมาไหนไม่จำเป็นต้องรายงานผมหรอกครับ ไม่ต้องรายงานผม สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปอีกครั้งเมื่อได้ยินน้ำเสียงที่อ่อนลงอย่างชัดเจนของไปเหวินซั่ว ไม่มีใครกล้าคิดว่าคนอย่างไปเหวินซั่วจะยอมอ่อนน้อมให้ใคร แถมยังอ่อนน้อมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนด้วย เขาไม่มีท่าทีที่คิดจะปากแข็งเลยด้วยซ้ำ กวนชูอี้ในขณะนี้เริ่มขาสั่นและเหงื่อแตกเต็มหลังแล้ว เขาพยายามประเมินภูมิหลังของเฉินเฟิงให้มากที่สุดแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าเขายังประเมินไม่มากพอ เขาต้องมีภูมิหลังดีแค่ไหนถึงจะทำให้คนอย่างไปเหวินซั่วไม่กล้าแม้แต่จะโต้เถียงเลย กวนชูอี้ในขณะนี้เริ่มมีความปรารถนาที่จะตายแล้ว จริงเหรอ เฉินเฟิงยิ้มจางๆไปเหวินซั่วนั้นถือว่าอยู่เป็นเลยจริงๆ ใช่ ไปเหวินซั่วกัดฟันพูดแม้จะเป็นเรื่องขายหน้าที่ต้องยอมเฉินเฟิงต่อหน้าผู้คนมากมาย แต่เขาจำเป็นต้องทำเช่นนี้ เพราะเขาไม่กล้าผิดใจกับคนที่แม้กระทั่งพ่อของเขายังต้องกลัว แล้วเขาล่ะ เฉินเฟิงยิ้มพูดแล้วหันมองไปที่กวนชูอี้ที่กำลังน่องสั่นอยู่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอก ไปเหวินซั่วตอบอย่างไม่ต้องคิด ผมไม่ได้สนิทกับมันเลย คุณชายไป เมื่อได้ยินคำนี้กวนชูอี้ก็หน้าซีดทันที จากนั้นคุกเข่าลงด้วยความตกใจ เขาไม่คิดว่าไปเหวินซั่วจะทิ้งเขาดื้อๆแบบนี้ แม้จะเป็นการเอาตัวรอดแต่ไปเหวินซั่วไม่มีแม้แต่การรักษาน้ำใจเล็กๆน้อยๆมันช่างใจร้ายใจดำเลยจริงๆ ไปให้พ้น ไปเหวินซั่วมองไปที่กวนชูอี้ด้วยความรังเกียจนะตอนนี้คนที่เขาเกลียดที่สุดไม่ใช่เฉินเฟิงแต่กลับเป็นกวนชูอี้ที่อยู่ตรงหน้าเขา ถ้าไม่ใช่เพราะกวนชูอี้วันนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านและไม่จำเป็นต้องมาเจอกับเฉินเฟิงคนที่น่ากลัวคนนี้หรอก แม้ตอนนี้จะดูเหมือนนะว่าเฉินเฟิงไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเขา แต่หลังจากกลับไปไปเซี่ยวเทียนคงไม่ปล่อยเขาไว้แน่ จากการถูกกักตัว15วันคงต้องกลายเป็น2เดือนแน่เลยณตอนนี้ไปเหวินซั่วอดไม่ได้ที่จะฆ่ากวนชูอี้ทิ้งเสีย ด้วยสายตาที่ดุร้ายและเย็นเยือกของไปเหวินซั่วกวนชูอี้ถึงกับตัวสั่นอย่างไม่หยุดนะตอนนี้เขาไม่กล้าดึงไปเหวินซั่วลงบ่อน้ำจระเข้อีก ถ้าหากเขากล้าดึงไปเหวินซั่วลงบ่อน้ำจระเข้อีกเกรงว่าคนที่จะฆ่าเขาก่อนคือไปเหวินซั่วแต่ไม่ใช่เฉินเฟิง หลังจากการประมวลผลในสมองอย่างละเอียดในที่สุดกวนชูอี้ก็ได้ข้อสรุปให้กับตัวเองว่าถ้าหากเขายังอยากมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ความหวังเดียวของเขานั่นก็คือเฉินเฟิง คุณชายเฉินไว้ชีวิตผมเถอะครับ ตอนนี้กวนชูอี้ก็เริ่มอยู่เป็นแล้วเมื่อรู้ว่าความหวังเดียวของเขาอยู่ที่เฉินเฟิงเขาจึงรีบคุกเข่าขอร้องด้วยน้ำตา เขาเอาหัวโขกกับพื้นซึ่งฟังได้ชัดเจนว่าเขาใช้แรงโขกมากแค่ไหน หลังจากโขกหัวจนหน้าผากแตกจนเลือดไหลกวนชูอี้ก็รีบคุกเข่าบนพื้นอีกครั้งแล้วตบหน้าตัวเองอย่างไม่หยุด ภาวะคุณชายเฉินครับผมผิดไปแล้วผมไม่กล้าทำอีกแล้ว ภาวะคุณชายเฉินครับผมตาฝาดเองผมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ภาวะคุณชายเฉินครับผมไม่ควรทำให้คุณโกรธเลยจริงๆครับคุณเป็นคอนะมีบารมีปล่อยผมไปสักครั้งเถอะครับ ภาวะคุณชายเฉิน เพียงเวลาสั้นๆใน1นาทีกวนชูอี้ตบหน้าตัวเองเป็น10ครั้งจนมุมปากเริ่มเปรอะด้วยคราบเลือด ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่424ผมจะใส่หัวไปเดี๋ยวนี้